สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใต้แสงจันทร์นิยายเสียงนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีนิยายดีๆ มาให้ฟังกันอีกมากมายเลยค่ะ นิยายเรื่อง อุ้มรัก เคียงใจ ผู้แต่ง เคียงจันทร์ สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก คนบางคนยอมทำทุกอย่าง เตยหอมเพียงพิสุทธิ์ก็เช่นกัน เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อยื้อความรักของเธอเอาไว้ แต่ทว่าจักรพันธ์บวรวัฒน์ อดีตแฟนหนุ่มของเตยหอม กลับทำตรงข้ามกับเธอทุกอย่าง เขาไม่มีความจริงใจให้เธอ และเฝ้าเรียกร้องที่จะหาความสุขจากร่างกายของเธอ แต่เตยหอมไม่ยอม และก็ต้องทำให้ทะเลาะกันในหลายต่อหลายครั้ง เตยหอมผู้เชื่อมั่นในเรื่องของการมอบความบริสุทธิ์ ให้ชายที่ตนเองจะแต่งงานด้วย เธอจึงไม่มีทางยอมทำตามที่จักรพันธ์ต้องการ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกัน ส่วนจักรพันธ์ก็โกรธแล้วก็หายไปสักพัก ก่อนที่จะกลับมาง้อหญิงสาวใหม่ ด้วยความที่จักรพันธ์ดีกับเตยหอมทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องนี้ ทำให้เตยหอมยังรักเขาอยู่ และให้อภัยในทุกครั้ง ถ้าตัดเรื่องอย่างว่าออกไป เขาคือคนที่ดูแลและเอาใจใส่เธอ ในฐานะแฟนเป็นอย่างดี เธอรู้สึกโชคดีมากที่เขาเป็นแฟน แต่วันนี้เตยหอมได้มารู้ความจริงว่า เขามีผู้หญิงอีกคนมาตลอด และผู้หญิงคนนั้นก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เหมือนว่าโลกทั้งโลกของเธอจะถล่มลงตรงหน้า เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าพูดความจริงหรือไม่ ตอนนี้เตยหอมต้องตั้งสติ เพื่อฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากผู้หญิงคนนี้ คุณจะให้ฉันเชื่อได้ยังไงว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริง เตยหอมถามผู้หญิงที่อยู่ในชุดคลุมท้อง ซึ่งบ่งบอกว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ไม่น้อยกว่า สี่ห้า เดือนอย่างแน่นอน ฉันรับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณมาตลอด จากเขาให้ฉันอยู่เงียบๆ ถ้าไม่อยากโดนเขาทิ้ง ฉันทำอย่างนั้นมาตลอด แต่พอมาคิดดูอีกที คุณควรจะได้รู้ความจริงเรื่องนี้ ก่อนที่คุณจะถลำลึกไปมากเกินถอนตัวแบบฉัน วิราวัลย์เอ่ยออกมาเสียงเศร้า เริ่มแรกเธอก็แค่ตกหลุมรักเขา และคิดว่าจะสามารถมัดใจเขาได้ แต่ทว่าเธอก็ต้องเจ็บปวดอีกครั้ง เมื่อจักรพันธ์ไปตามจีบเตยหอม และเตยหอมก็ไม่เคยรู้เรื่องของเธอเลย พอเธอจับได้ เขาก็ขู่จะเลิกกับเธอท่าเดียว เพราะความรักในตัวจักรพันธ์ทำให้วิราวัลย์ยังอยู่ตรงนี้ แต่ทว่าทุกอย่างไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเสียแล้ว ตอนนี้มีเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง เธอปล่อยให้ตนเองตั้งครรภ์เพื่อผูกมัดเขาไว้ แต่ทว่าลูกไม่สามารถทำให้ผู้ชายอย่างเขายอมเลิกกับเตยหอม ทำให้วันนี้เธอเป็นฝ่ายเดินมาหาเตยหอมเอง และเธอก็เริ่มที่จะทำใจเรื่องจักรพันธ์แล้ว หากว่าเขายังเลวแบบนี้ ก็ไม่ควรจะผูกมัดเขาไว้ด้วยคำว่ารับผิดชอบ แต่ก่อนที่เธอจะไป จักรพันธ์ควรจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือเตยหอม คนเลวอย่างจักรพันธ์ไม่ควรจะเหลือใครสักคน นี่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ให้บทเรียนกับจักรพันธ์ได้เป็นอย่างดี แต่คุณไม่มีหลักฐานนี่นา ฉันไม่ใช่คนหูเบาเชื่ออะไรแบบนี้ง่ายๆหรอก และที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ฉันขอดูหลักฐาน และฉันจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เตยหอมเอ่ยออกมาด้วยเสียงเครียด เธอยอมรับว่าตอนนี้เธอรู้สึกว่าโลกทั้งโลกล่มสลายอยู่ตรงหน้าเธอ ใครบอกว่าฉันไม่มีล่ะ แล้ววิลาวันก็ส่งรูปถ่ายของเธอกับจักรพันธ์นอนร่วมเตียงกัน และก็มีทั้งคลิปที่ทั้งสองคนนอนร่วมเตียงกันและกำลังจะมีสัมพันธ์สวาทกัน ซึ่งเป็นคลิปที่วิราวันตั้งกล้องแอบถ่าย แค่เห็นเตยหอมก็ไม่สามารถรับได้อีกแล้ว แค่เขานอกใจเธอครั้งเดียวเธอก็ไม่สามารถให้ผู้ชายอย่างเขาอยู่ในชีวิตเธออีกแล้ว ต่อให้ผู้หญิงคนนี้จะไม่ตั้งครรภ์ เธอก็ไม่มีวันให้อภัยเขาอย่างแน่นอน พอแล้วหยุดเปิดได้แล้ว ฉันจะเป็นคนถอยไปเอง คุณสบายใจได้ ฉันไม่ใช้ผู้ชายร่วมกับคุณแน่นอน เตยหอมเอ่ยออกมาด้วยความเจ็บปวด เจ็บที่สุดก็คือคนที่รักทรยศหักหลังเธอตอนนี้ เธอคิดว่าจะแต่งงานกับเขาและฝากชีวิตไว้ที่เขา แต่มาตอนนี้ทุกอย่างมันพังทลายลงตรงหน้า เธอไม่กล้าคาดหวังอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ หวังว่าคุณจะรักษาสัญญานะคะ วิราวันดีใจที่อย่างน้อยเตยหอมก็เลือกที่จะเดินจากไป ไม่ใช่ดื้อดึงที่จะอยู่ ทั้งที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เลวขนาดไหน ค่ะ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็จัดการเขาให้อยู่บัดด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายผู้หญิงคนไหนอีก เตยหอมเอ่ยกับวิราวันก่อนจะเดินจากไป เพียงแค่เธอหันหลังให้วิลาวันเท่านั้น ความเข้มแข็งที่มีก็พังทลายลงทันที ทำนบน้ำตาที่ไม่สามารถกั้นไว้ได้อีกต่อไป น้ำตาของหญิงสาวไหลเอ่อออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง ส่วนวิราวันนั้นได้แต่หวังว่าเตยหอมจะรักษาคำพูด คนอย่างจักรพันธ์ไม่ควรมีความสุข ผู้หญิงที่สูญเสียทุกอย่างในพริบตาอย่างเตยหอม เดินโซซัดโซเซจนไม่รู้จะเดินไปต่อยังไง ตอนนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว หญิงสาวยังคงเดินอยู่ข้างถนนอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก และตอนนี้เธอก็เดินมาถึงโซนท่องเที่ยวยามราตรี ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เตยหอมตัดสินใจเดินเข้าไปในผับ ร่างบางเดินเข้าไปนั่ง ก่อนจะสั่งเครื่องดื่มที่แรงที่สุดมาดื่ม แล้วเธอก็นั่งดื่มและฟังเพลงไปเรื่อยๆ พอเห็นเพลงเศร้าเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด แม้จะพยายามห้ามความรู้สึกของตนเองมากแค่ไหนก็ตาม แต่เธอก็ไม่อาจห้ามมันได้ เพลงเศร้าทุกเพลงที่ทางร้านเปิด เหมือนจะเข้ากับชีวิตของเธอไปหมด นี่เตย ทำไมมาหัวราน้ำแบบนี้ ทิวเขากิรตินานนท์ที่นั่งมองผู้หญิงคนนี้อยู่นานมากแล้ว ก่อนจะเพ่งมองว่าเธอคือเพื่อนที่เรียนมัธยมมาด้วยกันหรือเปล่า ด้วยความมืดและระยะเวลาที่ทั้งสองสำเร็จการศึกษามามันมากกว่าสิบปีแล้ว เลยทำให้เขาใช้เวลาพอสมควร เพื่อความมั่นใจว่าเธอคือเตยหอม สาวสวยของห้อง คนที่ใครๆต่างก็ใฝ่ฝันที่จะได้เป็นแฟน มีเพียงเขาเท่านั้นที่คอยเป็นคู่กัดกับเธอ ตอนนี้คนสวยของห้องกลับมานั่งซดเหล้าราวกับดื่มน้ำเปล่าแบบนี้ มองจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่าอกหัก อยากเมาว่าแต่คุณเป็นใคร เข้ามานั่งทำไม ฉันไม่ได้เชิญซะหน่อย เตยหอมเอ่ยออกมาเสียงอ้อแอ เธอเริ่มเมามากแล้ว เพราะเธอไม่ใช่คอเหล้า ดังนั้นเธอจึงไม่คอแข็งอย่างที่ตัวเองอยากจะให้เป็น จำฉันไม่ได้เหรอเตย นี่ทิวเขาเพื่อนรักแกไง ทิวเขาเอ่ยออกมาพร้อมทั้งกั้นขำ เขาเนี่ยนะเพื่อนรัก คนที่เตยหอมเกลียดที่สุดแล้วไม่ว่า นี่ทิว ฉันไม่เป็นเพื่อนรักกับแกตอนไหน ต่อให้เมาขนาดไหนฉันก็จำได้แน่ๆว่าไม่เคยเป็นเพื่อนรักกับแก เตยหอมเอ่ยออกมาด้วยความไม่พอใจ ใบหน้าของหญิงสาวแดงกร่ำด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ สติยังอยู่แฮะ ว่าแต่เป็นอะไรถึงได้มาอาบเหล้าอยู่ที่นี่ ทิวเขาเอ่ยถามเชิงล้อเลียน เพื่อให้หญิงสาวหายเศร้า เพราะดวงตาของเธอเอ่อล้นไปด้วยน้ำตา น่าจะเจ็บหนักจากพิษรักเลยทีเดียว ไม่ต้องมายุ่ง มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น ฉันไม่อยากจะรู้ว่าแกเป็นห่วงคนอย่างฉัน เท่าที่จำความได้แกก็คอยแต่จะกัดฉัน แต่มาวันนี้จะให้ฉันไว้ใจคนอย่างแกยากว่ะ เตยหอมเอ่ยพร้อมกับยกเหล้าขึ้นมาดื่ม เธอคิดว่าทิวเขาคงลุกหนีแน่นอน แต่เปล่าเลยทิวเขาไม่ยอมลุกหนี แต่ยังนั่งส่งยิ้มให้เธอตาแป๋ว ไม่ไปก็นั่งอยู่นี้แหละ หน้าด้านหน้าทนจริงๆ คนที่ไม่พอใจได้แต่ยกเหล้าขึ้นมาดื่มอีก ส่วนทิวเขาได้แต่มองเพื่อนร่วมรุ่นด้วยความเป็นห่วง พอได้แล้วเตย สภาพแบบนี้จะกลับยังไง โทรบอกแฟนมารับไหม ทิวเขาเอ่ยออกมาด้วยความเป็นห่วง เขายังไม่ยอมกลับไปที่โต๊ะ ในขณะที่พวกเพื่อนๆที่มาด้วยกันก็ไม่ได้เรียกให้เขากลับไปที่โต๊ะ ด้วยเพราะเข้าใจว่าเขากำลังจีบสาวคนนี้ และทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี เพื่อนๆก็เลยไม่อยากขวางทาง ไม่มีแฟน โสดสนิท กลับไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับ นอนมันที่นี่แหละ เตยหอมเอ่ยก่อนที่จะยกแก้วขึ้นมาดื่มต่อ โดยไม่สนใจคำเตือนของทิวเขา อีกฝ่ายได้แต่ส่ายหน้าด้วยความระอา และไม่รู้จะทำยังไงกับเธอดี หากว่าให้เขาทิ้งเธอตอนนี้ แล้วปล่อยเธอโดยไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เขาก็ทำไม่ลงจริงๆ แบบนี้ยิ่งต้องกลับเช็คบิลเถอะ วันนี้ถือว่าฉันเลี้ยง ทิวเขาเอ่ยออกมาด้วยความเป็นห่วง แม้ว่าระหว่างเรียนทั้งสองจะจิกกัดกันเสียส่วนใหญ่ แต่ทว่าก็ไม่ได้เกลียดกันแต่อย่างใด ยิ่งมาเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้ เขาก็ยิ่งทิ้งไม่ลงเลยทีเดียว ไม่ต้องมาเลี้ยง ฉันจ่ายเองได้ แกจะไปไหนก็ไปเลยทิว เตยหอมไล่ชายหนุ่มด้วยความรำคาญ แต่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ถือสา ด้วยเพราะรู้ว่าเธอกำลังเมา แกพักที่ไหน เดี๋ยวฉันไปส่ง คนที่โดนไล่ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เขาตั้งใจจะพาเธอไปส่งที่พักของเธอ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่สบายใจแน่ๆ เซ้าซี้อยู่นั่นแหละ น่ารำคาญจริงๆ ทำไมวันเซ็งๆของฉันต้องมาเจอคนอย่างแกวะทิว ฝ่ายหญิงยังโยกโย้ไม่ยอมบอกว่าตนเองพักที่ไหน ช่วยไม่ได้ แกซวยมาเจอฉันเอง เพราะฉะนั้นบอกที่อยู่ของแกมาดีๆ ถ้าไม่อยากโดนลุมโทรมข้างถนน ทิวเขาเอ่ยจริงจัง โอ้ทำไมแกต้องวุ่นวายขนาดนี้ด้วย เตยหอมบ่นอุบ เขามาขัดขวางการดื่มของเธอ ทำไมน่ารำคาญแบบนี้ก็ไม่รู้ วันเซ็งๆที่เซ็งเสียยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า เธอไม่เข้าใจว่าตัวเองทำไมต้องซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้ ฉันไม่ได้อยากยุ่งวุ่นวายหรอกนะ ถ้าฉันไม่บังเอิญมาซวยเจอแกเหมือนกัน ทิวเขาเอ่ยออกมาอย่างฉุนๆ ถ้าซวยมากก็ไปสิ กลับไปที่โต๊ะของแกสิ เตยหอมไล่ส่งอีกครั้ง ไม่ ฉันจะพาแกกลับไปส่งก่อน กินเหล้ากินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าแกเป็นอะไรไปฉันให้อภัยตัวเองไม่ได้จริงๆว่ะ ทิวเขาเอ่ยจริงจัง มันน่าจะซาบซึ้ง แต่ทว่าอีกฝ่ายติดจะรำคาญซะอย่างนั้น ฉันไม่บอก ถ้าแกอยากพาฉันกลับก็พาไปคอนโดแกสิ ฉันไม่มีทางให้คนอย่างแกรู้ที่อยู่ฉันหรอกไอ้คิว เตยหอมเอ่ยออกมาอย่างท้าทาย แกนี่มันเรื่องมากจริงๆ ถึงฉันไม่อยากให้แกรู้จักคอนโดฉัน แต่อย่างน้อยถ้าแกไปที่นั่นแกก็คงจะปลอดภัย เอาก็เอาวะ ในเมื่อก้าวขาเขามายุ่งขนาดนี้แล้ว คงจะปล่อยเฉยไม่ได้หรอก ทิวเขาเอ่ยอย่างตัดสินใจ น้องมาเช็คบิลโต๊ะนี้ที ทิวเขาหันไปเรียกบริกร เพียงไม่นานบริกรก็เดินเข้ามาเช็คบิล ส่วนหญิงสาวที่เมามากแล้ว ยังพยายามเก็บที่เหลือบนโต๊ะให้หมด ราวกับว่าตัวเองคอแข็งเหลือเกิน ลุกได้แล้ว อย่ามาทำทรงเมลีขี้เมาแถวนี้ ทิวเขาเอ่ยอย่างไม่อ่อนโยนเลยสักนิด ก็อยากจะลุกนั่นแหละ แต่บ้านมันหมุนว่ะ แผ่นดินไหวแน่ๆเลยแก เตยหอมเอ่ยเป็นตุเป็นตะ <sighs> เลวไหลนะแก เมาจนไม่รู้เรื่องแล้วบอกแผ่นดินไหว มานี่มา เมาจนต้องหิ้วปีก สภาพนี้น่าโพสต์ลงกลุ่มของห้องจริงๆ บอกเลยว่าอายยันลูกบวช ทิวเขาเข้าไปพยุงหญิงสาว พร้อมทั้งบ่นหญิงสาวที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนี้ ถ้าในนี้เธอไม่เจอเขา นึกไม่ออกเลยจะเกิดอะไรขึ้น แกอย่าทำอย่างนั้นนะ ไม่อย่างนั้นฉันฆ่าแกแน่ เตยหอมขู่ออกไปทันที ซึ่งมันไม่น่ากลัวแม้แต่น้อย คนที่เอาตัวเองยังไม่รอด ยังกล้ามาขู่เขา ช่างไม่ประมาณตนเองจริงๆ ไปไป อย่ามัวแต่ขู่ฆ่าฉัน คนสวยหมดสภาพเหมือนหมา ทิวเขาล้อเลียนหญิงสาว เธอได้แต่ตาขวางใส่เขาทำอะไรไม่ได้ นี่โทรศัพท์แกสั่นไม่รับหน่อยเหรอ เมื่อประคองร่างบางได้ เขาก็สัมผัสได้ถึงโทรศัพท์ที่สั่นของเธอ เขานึกว่าหญิงสาวไม่รู้เรื่อง แต่ทว่าอีกฝ่ายนั้นรู้ดี แต่ไม่ยอมรับสาย เพราะรู้ดีว่าเป็นใคร เธอไม่อยากคุยกับคนเลวๆอย่างเขา ลาขาดกันที ชาตินี้อย่าได้พบเจอกันอีกเลย ไม่ต้องสนใจ ปล่อยมันสั่นอย่างนั้นแหละ ถ้าแกรำคาญมากก็เอามันมาปิดเครื่องที ฉันไม่อยากติดต่อใคร เตยหอมเอ่ยออกมาเสียงเด็ดขาด ความเจ็บปวดมันเริ่มคลายหายไป หลงเหลือเพียงความแค้นเท่านั้น ไม่ต้องหรอก แค่แกไม่รับก็จบแล้ว ว่าแล้วร่างสูงก็ละความสนใจจากโทรศัพท์ของหญิงสาว ก่อนที่จะหันไปโบกมือลาเพื่อนๆ ซึ่งพวกนั้นก็เข้าใจว่าเขาได้หญิงกลับบ้านไป แถมสวยซะด้วย ซึ่งเวลานี้ทิวเขาก็ไม่มีเวลาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจ เขาต้องพาเธอไปเก็บก่อน ก่อนที่เธอจะขาดสติไปมากกว่านี้ กว่าจะลากกันมาถึงที่รถของทิวเขา ก็ทุลักทุเลพอสมควร ร่างสูงดันร่างบางเข้าไปในรถยนต์หรูของเขา ก่อนที่เขาจะปิดประตู แล้วไปนั่งประจำตำแหน่งคนขับ ในขณะที่ร่างบางหลับตาพริมด้วยความมึน เธอไม่สนใจว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน โลกทั้งโลกมันหมุนไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ การหลับตามันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แม้ว่าจะไม่มากก็ตาม ดื่มเข้าไปมากๆ คราวนี้หมดสภาพเดือนดาวเลยทีเดียว ทิวเขาไม่วายที่จะแขวะหญิงสาวที่ดื่มไม่รู้ลิมิตของตนเองด้วยความหมั่นไส้ บ่นจัง ผีเจาะปากมาบ่นหรือไง ถ้าไม่ช่วยก็ปล่อยลงข้างทางเดี๋ยวจะหาทางกลับเอง เตยหอมเอ่ยออกมาเสียงอ้อแอ สภาพแบบนี้ยังจะปากดีนอนเงียบๆไปเลย ทิวเขาหันมาบ่นหญิงสาวที่ทำปีกกล้าขาแข็ง ทั้งที่ตัวเองยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย แกนั่นแหละหุบปากก่อน ถ้าแกไม่ว่าฉันก่อนฉันก็ไม่ขึ้นหรอก เตยหอมเอ่ยสวนทันควัน โอเค ฉันเห็นว่าแกสภาพแบบนี้หรอกนะ ไม่อย่างนั้นฉันไม่ยอมหรอก ว่าแล้วทิวเขาก็ยอมเงียบเพราะต้องการให้หญิงสาวพัก แต่ที่จริงแล้วเตยหอมไม่ได้พักเลย ในสมองของเธอวนเวียนคิดแต่เรื่องของเธอและจักรพันธ์ เธอไม่ดีตรงไหน จักรพันธ์ถึงทำแบบนี้กับเธอ หรือว่าเซ็กมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เธอไม่ได้มีอะไรด้วยกับเขา เขาถึงกับนอกใจเธอเชียวหรือ นอกใจไม่พอ ยังทำให้ผู้หญิงคนนั้นท้องอีก มันเกินจะรับไหวแล้วจริงๆ ระหว่างที่เตยหอมกำลังคิดอะไรอยู่นั้น ทิวเขาก็พาเธอมาถึงคอนโดของเขาจนได้ แทบไม่น่าเชื่อว่าทั้งชั้นจะเป็นของเขา ทิวเขาบ้านรวย แต่ไม่เคยโอ้อวดให้เพื่อนๆสมัยเรียนมัธยมได้รับรู้ มาตอนนี้เตยหอมเห็นก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาขับรถมาจอดที่ชั้นของเขาได้เลย และทั้งชั้นมันก็เป็นของเขา แกนี่มันรวยนี่หว่าทิว เตยหอมเอ่ยแซว ขณะที่เขาพยุงร่างบางเข้าไปยังคอนโดของเขา รวยแล้วสำคัญยังไง ฉันก็ยังเป็นเพื่อนของพวกแกเหมือนเดิมแหละนา ทิวเขาเอ่ยอย่างถ่อมตน เออ ช่างเถอะ ฉันว่าฉันถามแกน่าจะได้คำตอบนะ ระหว่างที่เขาวางร่างบางลงที่โซฟา เธอก็เอ่ยถามขึ้นมา แกจะถามอะไร รีบถามมาแล้วก็รีบนอน ทิวเขาเอ่ยออกมาด้วยท่าทางรำคาญ เซ็กมันสำคัญกับคนเราขนาดนั้นเลยเหรอวะ เตยหอมเอ่ยถามจริงจัง ก็คงจะมากสำหรับบางคน ทำไมแกถามอย่างนั้นล่ะเตย ทิวเขาเอ่ยถามด้วยความสงสัย ฉันอยากรู้ว่ามันสำคัญยังไง ทำไมบางคนถึงยอมทรยศกับความรักด้วยคำว่าเซ็ก น้ำตาของหญิงสาวเอ่อออกมาอย่างไม่รู้ตัว เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ อยากรู้แล้วจะได้อะไรละเตย ทิวเขาเอ่ยจริงจัง ก็แค่ได้รู้ แกเป็นผู้นอนให้ฉันได้ไหมล่ะ ฉันอยากรู้จริงๆว่ามันทำอะไรฉันได้ไหมไอ้เซ็กเนี่ย เตยหอมเอ่ยออกมาจริงจัง แกจะบ้าเหรอเตย ทิวเขาเอ่ยเสียงหลง ไม่บ้าล่ะ ฉันจริงจัง แกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ สิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้มันจะเป็นความลับระหว่างเราสองคนเข้าใจไหม เตยหอมเอ่ยออกมาจริงจัง ในขณะที่ฝ่ายชายนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาจะทำอย่างที่เธอต้องการหรือไม่ เขาสับสนเหลือเกิน ทิวเขาไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี เพราะเตยหอมจริงจังเหลือเกิน หากเขาไม่ทำ เชื่อแน่ว่าเธอจะไม่ยอม เขาควรจะทำอย่างไรดี นี่คือสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวของชายหนุ่มตอนนี้ เมาก็นอนไปเลยเตย แกไม่ควรทำตัวอย่างนี้ ฉันไม่มีทางตกลงกับแกแน่ๆ อย่ามาเมาแล้วมั่วอยู่แถวนี้ ทิวเขาเอ่ยออกมาเสียงจริงจัง เขาไม่มีทางล่วงเกินเธอ ตอนนี้เธออาจจะทำไปเพราะความเมา แต่เมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกตัว เมื่อนั้นแหละที่เธอจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เธอคิดจะทำอยู่ ไอ้ทิว ไอ้กระจอก ไม่มีน้ำยา แค่นี้ก็ช่วยไม่ได้ ฝ่ายหญิงบ่นอุบ ก่อนที่จะเข้าไปกอดรั้งฝ่ายชายไว้ เพราะต้องการจะลองอย่างที่พูดจริงๆ เซ็กมันสำคัญขนาดที่เอาชนะทุกอย่างได้เลยหรือ เอาชนะได้แม้กระทั่งความรักที่ก่อตัวขึ้นมาหลายปี เตย แกอย่าทำแบบนี้ ฉันไม่ใช่พระอิฐพระปูน ฉันทนไม่ไหวแกนะที่จะเสียเปรียบ ขึ้นชื่อว่าฝ่ายชายแล้ว ได้เปรียบทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่ฝ่ายหญิงนี่สิ มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียว เขาทำลายเพื่อนไม่ลงหรอกนะ แกไม่ต้องคิดอะไรเยอะทิว มาหาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน โชคดีแค่ไหนที่ฉันเลือกแก ฝ่ายหญิงไม่ยอมปล่อยฝ่ายชายไปแต่อย่างใด เธอบดจูบลงที่ริมฝีปากหยักของเขาอย่างเงอะเงอะงะงะ ทำให้ทิวเขาตกใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามที่จะผลักไสร่างบางออก แต่ทว่าร่างบางกลับไม่ยอมผละออกไป ในขณะที่ร่างสูงพยายามที่จะผลักร่างบางออกไป หญิงสาวก็สร้างความว้าวุ่นใจให้ชายหนุ่มเป็นอย่างมาก ยิ่งความไม่ประสีประสาของเรียวปากบาง พยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปในเรียวปากหยักของเขา มันยิ่งทำให้ชายหนุ่มควบคุมตนเองยากขึ้น ทำไมเตยหอมถึงดื้อแบบนี้นะ เขาจะควบคุมตนเองไม่ไหวแล้วนะ เตย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ชายหนุ่มผลักร่างบางออกได้ ก่อนที่เขาจะดุเธอเสียงดัง แต่ทว่าหญิงสาวกลับไม่ได้กลัวเขาสักนิด เธอยังคงบดเรียวปากบางของเธอมาครอบครองที่เรียวปากหยักของเขาอีกครั้ง และครั้งนี้ทิวเขาก็เกินจะอดทนแล้ว เจ้าลูกชายของเขามันพร้อมรบตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หากจะให้เขาหยุดเขาคงหยุดไม่ได้แล้ว กายสาวหอมๆกำลังยั่วยวนเขาอยู่ ตอนนี้ความเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ไม่สามารถห้ามความปรารถนาของเขาไว้ได้แล้ว หลังจากนั้นชายหนุ่มก็ได้สอนบทเรียนที่หญิงสาวอยากรู้ให้กับเธอ แกอย่าไปบอกใครนะว่าฉันกับแกมีอะไรกัน เตยหอมตั้งสติได้ เธอจึงรีบบอกชายหนุ่มด้วยความอาย เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่มันเรียกสติของหญิงสาวให้กลับมาได้บางส่วนแล้ว ไม่บอกหรอก แต่ต้องมีข้อแม้นะ ทิวเขาเอ่ยถามอย่างเป็นต่อ ข้อแม้อะไร เตยหอมเอ่ยถามเสียงอ่อย ก็อีกหลายรอบไง ว่าแล้วร่างสูงก็ไม่ให้โอกาสร่างบางได้ตอบ เขาถาโถมเข้าใส่ร่างบางและเริ่มบรรเลงเพลงรักอีกรอบ โดยไม่สนใจหญิงสาวว่าจะยอมหรือไม่ นาทีนี้เขาหน้ามืดตามัวหลงไปกับความสุขที่ได้จากร่างงาม และมันคงไม่จบแค่นี้ มันจะมีอีกหลายต่อหลายรอบในคืนนี้ ส่วนร่างบางของหญิงสาวก็เหนื่อยเกินกว่าที่จะต้านทานเขาได้ เธอได้แต่ปล่อยให้เขาหาความสุขจากร่างงามของเธอ จนกว่าเขาจะพอใจก็แล้วกัน